สวัสดีครับ เอฟ ซี ของแอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชค มาพบเจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ วันนี้ภูมิใจนำเสนอนะครับ มี F เอฟ ซี อ่าพี่น้อง เอฟ ซี ได้คอมเมนต์มาบอก ขอผู้ชนะสิบทิศนะครับ น่าจะหลายวันมาแล้วคอมเมนต์บอกขอ นะครับ แอดก็ไปเสาะหามานะครับ ก็ได้เจอมานะครับก็เลยเอามาให้ เอฟ ซี ได้ชมกัน ผู้ชนะสิบทิศ ซึ่งแอดมองดูแล้วก็ สวยทีเดียวนะครับเลข ให้มาแล้วก็เลขก็ไม่ได้ตัวเล็กอะไรนะครับ ดูง่าย แอดมองว่าเป็นเป็น แนวทางอีกหนึ่งแนวทางที่น่าติดตามเลยนะครับ เอฟ ซี เป็นใบตรวจนะครับเป็นใบตรวจ สลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับ เขาเรียกว่าผู้ชนะสิบทิศ แอดเพิ่งไปเจอมาเหมือนกันแอดก็ได้ได้อ่านคอมเมนต์ของ เอฟ ซี นี่แหละใน เอฟ ซี ก็บอกมา ว่าอยากดู เออไปไปหาพอดีเจอมาพอดี เอฟ ซี นะ ส่วนมากตอนนี้เราใบตรวจ ที่ดังๆที่ เอฟ ซี ติดตามอ่ะ จะหายากแล้ว เอฟ ซี นะครับ แล้วแอดก็ทำงานประจำอยู่ด้วย ไม่ได้มีเวลาออกไปหา เพราะว่าอยู่ในรัศมีไม่เกินห้าโลนะครับ ใน ที่แอดอยู่เนี่ย มีร้านขายหนังสืออยู่แค่ร้านสองร้านสามร้านนะครับ นอกนั้นก็หาไม่ได้นะนอกจากไปไกลๆเป็นสิบโลนะครับ ซึ่งแอดก็คงไม่ได้ไปหาไกลขนาดนั้นนะครับกลับมาจาก ทำงานประจำก็มืดค่ำแล้วเนาะ ก็หาได้เท่าที่หามาให้ เอฟ ซี ได้ชมกันประมาณนี้แหละครับ นะครับ ก่อนอื่นก็ ก่อนที่จะเริ่มทำคลิปเนาะทุกครั้ง ถึงจะเป็นใบตรวจก็ต้อง เป็นอันนี้นะครับ ทำความเข้าใจตรงกันนะครับ ซึ่งเราก็ พยายามทำให้ถูกต้องที่สุดตามกฎของช่อง นะครับ นี่ครับคำเตือนเป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเท่านั้นเราไม่ได้หลอกลวง หรือสนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น เราส่งเสริมให้ท่านซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียวเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดี ทุกท่านทุกคนครับผม จาก นะครับแอดงุ่น เซียนมะขามพาโชค นะครับ ก็ตามนี้เลย เอฟ ซี ก็ฝาก เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่านะครับเข้ามาแล้วก็ช่วย กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้เห็นคลิปที่แอดได้ลงไปนะครับได้ทันเหตุการณ์ทันเวลานะครับแอดก็จะลงให้ทุกวันนะครับวันละ สองสาม คลิป นะครับ ซึ่ง เอฟ ซี ก็ กดดูกดเข้าไปดูย้อนหลังได้เลยถ้าว่าคลิปไหนที่ยังอยากดูแล้วไม่ได้ดูนะครับ ก็เอาที่ เอฟ ซี ตามสบายเลย แต่ว่าถ้ากดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้กด Subscribe ไว้ แอดโพสไปปุ๊บเนี่ยก็จะขึ้นเด้ง ให้ เอฟ ซี ได้รู้เลยนะครับโดยเฉพาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ก็จะได้เปิดดูได้ทันทีนะครับ มาเริ่มครับอันนี้ ใบตรวจของผู้ชนะ นะครับ ผู้ชนะนำโชคสิบทิศนะครับ นะครับก็ สวยทีเดียวนะครับสวยทีเดียวอันนี้ก็เป็นหน้าที่ใบตรวจเฉยๆมาดูอีกด้านนะด้านนี้ครับมาแล้วเนี่ย นะครับตัวเต็มดีนะครับ ตัวเต็มดี แอดดูเลขแล้วสวยทีเดียวครับสวยเลยแหละ เห็นแป๊บถูกใจเลยนะ เอฟ ซี ด้านนี้ก็ให้เด่นสามกับเก้านะ เอฟ ซี ก็มีสาม หนึ่ง สาม ห้า สาม แปดแล้วก็เก้าก็เก้า หนึ่ง เก้า ห้า เก้า แปด นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะให้เป็นบนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะด้านนี้จะให้เป็นล่างหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เขียนว่าเด่นสุดกับเด่นสุดนะครับ ก็แล้วแต่ เอฟ ซี นะครับ ตามชอบดูแล้วก็เอาไปจับจ่ายซื้อสลากนะครับ ในแอปเป๋าตังยังเยอะอยู่ครับ คราวนี้ก็เด่นศูนย์กับหกนะครับศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง หก สาม หก เก้านะครับ แอดถูกใจทางด้านศูนย์นะ ล่างโดยเฉพาะศูนย์ สามนะครับ ศูนย์ เก้าก็สวยศูนย์ หนึ่งก็สวยสวยหมดนะครับแต่แอดชอบตัวนี้มากสุดประมาณนี้ส่วน เอฟ ซี ชอบตัวไหนก็จัดไปครับชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้น นะครับ ส่วนทางด้านนี้ครับเด่นสามนะครับเด่นสาม แล้วก็ให้สามสองกับสามหกนะครับให้มาเยอะครับ เด่นตัวนั้นก็ให้จับชุดแค่สองชุด อืมเข้าท่านะครับ ใบตรวจผู้ชนะสิบทิศนี่เข้าท่าและ เอฟ ซี นะครับ ลองติดตามดู ถ้างวดนี้เข้านะครับ แอดก็จะเอามารีวิวเป็นประจำอีกหนึ่งฉบับนะครับใบตรวจผู้ชนะสิบทิศมาดูด้านนี้ครับหกครับ หกแล้วก็จับชุดที่หกสองและหกห้า แค่นี้เลย เอฟ ซี ดูง่ายจริงๆนะ เอฟ ซี นะ ดูง่ายแล้วเลข เลขสวยด้วย แอดมามาวันนี้มาเข้าเป้าแน่นอนนะครับ แคปได้แคปนะ เอฟ ซี นะครับ ประมาณนี้เลย เอฟ ซี แคปย่าง เอาสามสองหนึ่ง ไปนะครับ ต่อไปครับต่อไป ด้านนี้เลยเดี๋ยวแอด ตัวใหญ่แล้วแอดจะทำให้เต็ม ทำให้เต็มใบ เพราะเขาทำให้ตัวใหญ่ดี ดีจริงๆ เอฟ ซี แอดถูกใจเลยไปซื้อมา มันเอ๊ะทำไม เอฟ ซี เขาขอมา ดูง่ายอย่างนี้นี่เราแล้วคงจะเข้าด้วยแหละเดี๋ยววันนี้ก็รู้วันที่สิบหกสิงหานะ เอฟ ซี นะ แต่แอดว่าต้องเข้าละเลขสวยๆนั่นเลยนะครับ มาด้านนี้เลย เอฟ ซี นี่ด้านนี้ นี่ เด่นโชค อะไรเนี่ย เท่าแก่พารวย นะครับ ประมาณนั้นนะครับเด่นโชคเท่าแก่พารวย นะครับ ก็ให้เด่นสามกับเก้าเนี่ย สามเนี่ยสวยจริงๆนะ เอฟ ซี นะดูโดยเฉพาะสามเอ่อศูนย์สามเนี่ย เอฟ ซี แต่ก็ให้เป็นบนนะเขียนว่าบนนะครับ เด่นสามกับเก้าจะดึงมาสามตัวเดียว ศูนย์สามกับสองสามแต่ก็ให้บน แต่แอดว่ามาล่างนะ นะ แอดช็อตล่างแอดช็อปสามล่างนะครับ แต่ เอฟ ซี จะ เอาบนเอาล่างชอบล่างชอบบนตามใจ เอฟ ซี เลยนะครับ แอด ที่นำเป็นความเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ เอฟ ซี นะครับ เลขสวยเลขเลขเลขไม่เยอะนะครับ ส่วนอันนี้ นะครับภูมิใจนำเสนอนะครับ สั่งลุยอาจารย์เสือ อาจารย์เสือนี่ ดังนะครับดังดังนะครับ วันนี้ให้บนเจ็ดนะครับ ผิดคืนเงินทันทีนี่นี่รับประกันขนาดนี้เลยนะครับ แอดก็บนมีเจ็ดนะ นะครับ แอดเชื่อว่ามีเจ็ดบนนะครับแต่เจ็ดหกเจ็ดเก้าหรือเปล่าไม่แน่ แต่เจ็ดมาบน แอดเชื่ออย่างนั้นล่ะ นะครับแล้วแอดเชื่อว่าสามมาล่างแล้วก็ศูนย์สามด้วย ตามนี้นะ เอฟ ซี ต่อไปครับ เทพีแห่งโชคลาภ ให้หกนะครับเด่นหก แล้วก็ให้ที่หนึ่งหกสองหกเก้า ก็สวยอีก เอฟ ซี นะครับ สวยอีก บนล่างแล้วแต่ เอฟ ซี ชอบเลยนะครับ ต่อมาครับต่อมา ถล่ม ปัทภี สร้าง ปัทภีสร้าง สร้าง ช่างโอ้อ่านยากครับ <laughs> เอาดาวเด่นนะครับสามกับเจ็ด บนนะครับ ดาวเด่น สามกับเจ็ด มาเห็นแน่เขาว่างั้นนะ นะครับ แล้วก็ ดาวเด่นล่างนี่ก็เขียนว่าล่างเลยหกกับเก้า อ๋อ งั้นหกอันนี้ก็แสดงว่าล่างสินะครับ ก็แล้วแต่ เอฟ ซี แล้วกันนะครับ ออกได้หมดแหละเนาะ เอฟ ซี เนาะ อ้าวอันนี้ลาบเด็ดเช็คให้รวยนะครับ ช้างสามเสียนด้วย นะครับเด่นสามเนี่ยสามอีกแล้วสามกับหก ศูนย์สามสี่สามเก้าสามหกกดศูนย์หกสี่หกเก้าหก นะครับ แอดชอบจริงนะแอดชอบศูนย์สามเนี่ย ชอบมากเลยนะครับ เอฟ ซี โดยเฉพาะล่างนะ เอฟ ซี นะ แคปแคปได้เลยนะ เอฟ ซี แคปได้แคปเลย นะครับ ตัวเลขประมาณเนี้ย ดูง่ายนะครับ เข้าไม่เข้าแอดต้องเอามาดูเป็นประจำแล้วนะครับ นะครับ ดูง่ายเลขไม่เยอะ เข้าก็คือเข้าเลย ไม่เข้าก็คือไม่เข้าประมาณนั้นแหละแต่แอดชอบอย่างเงี้ย ดูง่ายสะอาดตานะ เอฟ ซี ว่าไหม อันนี้ดูมี เอฟ ซี คอมเมนต์มาขอ อืมถูกใจเลยแอดซื้อมาฉบับแรกถูกใจเลย ตามนี้นะครับสามสองหนึ่งด้านในแล้ว เอฟ ซี นะครับ เว็บ เดี๋ยวขอพับสักครึ่งก่อนนะครับ โอ้ดูง่ายจริง เอฟ ซี ดูง่ายมากเลย โอ้ เนี่ยแอดเพิ่งดูใบตรวจที่ที่ดูง่ายแล้วก็ เลขสวยเนี่ย มีของเนี่ยแหละ ของอ่า ใบตรวจ ของผู้ชนะสิบทิศเนี่ย เอฟ ซี ดูง่ายเข้าใจง่ายแล้วก็เลขตัวใหญ่นะครับ สวยตัวใหญ่ สวยเข้าท่า นะครับ เนี่ยประมาณนี้เลยนะใหญ่เต็มจอพอดีหนังสือตัวใหญ่ด้วยดูง่าย เอฟ ซี ไม่ต้องขยายให้ดูเลยนะ เนี่ย เอฟ ซี เลือกดูได้เลยนะครับแอดขอเริ่มตัวนี้นะตัวเดียวแน่นอนเนี่ยบนล่างนะครับ ให้ตัวเดียวหกเลยตัวเบลอเลย เอฟ ซี เอฟ ซี ชอบไหม นะครับบนล่างเขาบอกว่าบนล่าง รวยหกแน่เขาว่างั้น นะครับ ต่อมาครับต่อมาเนี่ยฟันธงบนนะครับบน ให้หก นะครับตรงกับจานนี้นะครับ ก็จับชุดมาแค่หกสี่กับหกแปดแค่นี้เลย อืมดูง่าย เอฟ ซี นะครับ แล้วก็ น่าติดตามทีเดียว ใบตรวจ ผู้ชนะสิบทิศนะครับ มาต่อมาครับรู้บนรู้ล่างนะครับ บนให้สามหกเก้ามีไม้เห็นแน่นอนนะครับ นะครับ สามหกเก้าเนี่ยมีไม้เห็นบนแน่นอนนะครับส่วนล่าง หนึ่งสี่เจ็ดอ่ะอันนี้ดูเอา เอฟ ซี มีไม้เห็นไหมนะครับ ตามนี้นะครับ เอฟ ซี เอาต่อไปครับ อะไรเนี่ยแนนซี่แม่นฉมัง นะครับแม่นฉมัง แนนซี่แม่นฉมัง ล่างนะครับ ให้สามตัวเดียวนะสามอีกแล้วเห็นไหม ตรงใจ เอฟ ซี เลยนะครับล่างสาม แต่ก็ให้สามสอง สามสาม สามเจ็ด นะครับแค่นี้เลย เอฟ ซี นะครับ ต่อมาครับต่อมาอันนี้บนเข้าตลอดเขาบอกงั้นนะเนี่ย บนเข้าตลอดบนแปดงวดนี้ จับชุดแค่แปดสามแปดหกแค่นี้เลย เอฟ ซี เออเข้าทางจริงนะแอดดูแล้วก็ชอบใจเลย เอฟ ซี เนี่ยเลยต้องรีบเอามานำเสนอ เอฟ ซี ดูนะครับดูง่ายนะครับ เข้าก็เข้าไม่เข้าก็หลุดประมาณนั้น นะ เอฟ ซี นะแต่มันดูง่ายไง เอฟ ซี นะครับ แอดต้องจัดมาทุกงวดละ นี่ครับต่อไปครับอาจารย์นี่จัดให้รวยนะครับจัดให้เอารวย วิ่งบนสี่นะครับสี่ สี่แอดก็ว่าสี่มาบนนะ แล้วก็จับชุดที่สี่สามสี่เก้านะครับสามตัวหกสี่สาม นะครับ ดูง่ายจริงเลขไม่เยอะนะครับ ใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่อย่างเงี้ยง่ายถูกใจแอดนะครับ แต่ถูกใจ เอฟ ซี เปล่าไม่รู้นะครับคอมเมนต์ใต้ คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถูกใจอย่างไรนะครับแอดก็จะได้ ทำตามใจ เอฟ ซี นะครับ แต่สำหรับใบตรวจที่แอดหาไม่ได้ก็ต้องขออภัย เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี แอดหาได้เท่าที่ พอจะมารีวิวให้ เอฟ ซี ดูนี่แหละนะครับ ต่อไปครับ แม่นยำชัดเจนนะครับ วันนี้ให้กับสามล่างเช่นกันนะครับ สามตัวเบลอเลยนะครับ สาม ล่างมีเห็นแน่นะครับ จับชุดที่สามหนึ่ง สามสี่ สามเจ็ดนะครับ เอฟ ซี เอาไปพิจารณานะครับ ถูกใจก็จับเอาไปซื้อสลากกัน สลากกินแบ่งในแอปเป๋าตังยังเยอะอยู่ครับ ต่อไปครับแม่นเหมือนจับวางโอ้เขาบอกงั้นเลยนะครับ เนี่ยวางบนไว้ที่หกตัวเดียวเลยนะครับ จับชุดนะครับชุดใหญ่ๆนะครับ อ๋อนี่ครับเขามีตัวเลขเนี่ยสามกับหกนะครับ ตัวเล็กแอดมองไม่ชัดมองไม่ชัด แต่ว่ามาเขียนตัวใหญ่เบ้อเลยวางบนไว้ที่หกเออ แล้วก็หกห้าหกเจ็ดนะครับ ส่วนสามนี่ก็ให้ตัวเลขจุดเดียวบนนะครับสามห้าสามเจ็ดนะครับ เลือนลางด้วยไม่ชัดด้วย ก็แสดงว่าเป็นตัวรองว่างั้นนะ เอฟ ซี นะ แอดก็วางสามไม่น่ามาบนน่าจะลงล่างนะครับ ต่อมาครับนี่ก็ให้ล่างหนึ่งกับแปดเนี่ยตัวไม่ชัดเลย แต่ก็วางล่างไว้ที่แปดชัดแจ๋วตัวเบลอเลยนะครับ แล้วก็วางไว้ที่แปดหก แปดเก้า นะครับ ส่วนหนึ่ง หนึ่งก็วางไว้ที่หนึ่งหก หนึ่งเก้านะครับ แค่นี้เลย เอฟ ซี นะครับ หนึ่งเนี่ยแอดก็ลงล่างอีกนะ เอฟ ซี นะครับ แปดแปดอ่ะมีสิทธิ์ขึ้นบนอยู่ แต่หนึ่งเนี่ยแอดว่าแอดว่าน่าจะลงล่างนะครับถ้ามานะไม่รู้จะมาหรือเปล่าด้วยนะครับแต่ก็แล้วแต่ เอฟ ซี ชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้นแหละนะครับเอาแคปเลย เอฟ ซี นะครับ อ่าแอดจะไม่นำเสนอ เอ่อซูมออกมาเป็นแต่ละอาจารย์ละเพราะเขาเขียนตัวมาใหญ่สวยงามมากนะครับเต็มหน้ากระดาษและการรีวิวก็ไวด้วยนะ เอฟ ซี นะ นะครับ ตามนี้ เอฟ ซี แคปไว้เลยครับ สาม สอง หนึ่ง ตามนี้นะครับ ต่อไปก็ ด้านล่าง ข้างในด้านล่างนะครับ นี่ให้ เอฟ ซี ดูได้ จุใจเลย ถูกใจแอดด้วยแหละนะครับ เนี่ย หนังสือ ใบตรวจ แล้วก็อาจารย์ทำให้ดูแบบเนี้ย แต่ละอาจารย์ ต้องขอบคุณคนทำหนังสือ ของผู้ชนะสิบทิศด้วยแอดว่านะ เขาวิสัยทัศน์เขา วิสัยทัศน์เขา รู้ใจคน ชอบเสี่ยงโชคนะครับ ดูง่ายนะครับเข้าใจง่าย ตามนี้นะครับต่อนะครับ โอ้ลมแรงดีจังเลย แอด ก็พยายามทับแล้วนะ นี่ครับ มาดูตรงนี้ก่อนครับรู้เขารู้เรานะครับ รู้เขารู้เราเออ ให้วางวางไว้บนวางบนไว้ที่หกนะครับ จับชุดหกหนึ่งหกห้านะครับ ส่วนวางล่างไว้ที่สามนะครับ ที่เขาเขียนว่าวิ่งล่างนะเนี่ย นะครับ ซึ่งก็ถูกใจแอดเลยแหละ นะครับ ก็จับชุดที่สาม สอง สาม แปด สวยสวยมากสามล่างนะครับ ต่อมาครับ แม่นล่างนะครับให้เด่นที่สี่ แล้วก็วางที่สี่ห้าสี่เจ็ด นะครับ แต่แอดชอบบน นะครับโดยเฉพาะสี่เจ็ดเจ็ดสี่นะครับ เอฟ ซี อันนี้ เอฟ ซี ชอบล่างชอบบนก็ เอาแล้วแต่ เอฟ ซี เลยนะครับ ต่อไปครับเซียนระดับเทพเซียนระดับเทพ ให้เด่นบนที่สาม สอง สาม ห้า สามจับชุดนะครับ เด่นล่างที่ศูนย์ ศูนย์ สาม ศูนย์ หกนี่แหละถูกใจแอดนะครับ ศูนย์แล้วก็ศูนย์ สาม เนี่ย ถูกใจแอดเลย เดี๋ยววันที่สิบหกสิงหามาดูกันใน เอฟ ซี นะครับ และแอดยังเอ่อยังไม่ได้สรุปแต่มีแนวโน้มตัวนี้แอดชอบมาก นะครับศูนย์ สามเนี่ยแอดชอบมากตามนี้นะครับต่อมาครับมหาโพธิ์ พญาคนป่านะครับ บน เก้าตัวเดียวเลยนะครับจับชุดที่สามเก้า แล้วก็หกเก้า ตามนี้นะ เอฟ ซี ต่อมาครับอันนี้เลยบวกเลยเนี่ย บวกลบคูณหารบวกลบคูณหารนะครับ วิ่งบนที่สามนะครับวิ่งบนที่สาม นะครับแล้วก็จับชุดสามสี่สามหกนะครับ แล้วก็วิ่งวิ่งล่างที่หนึ่งนะครับ จับชุดที่หนึ่งสามหนึ่งเก้า ง่ายมากเลยนะครับคนเสี่ยงโชคมาดูฉบับเนี้ย ก็ว่าติดใจเหมือนแอดแน่เลยนะครับส่วนเข้าไม่เข้าเดี๋ยวมาดูสิบหกสิงหา เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวรู้กันนะครับ แอดต้องซื้อมาทุกงวดแน่นอนนะครับเข้าหรือไม่เข้า ถูกใจแอดแล้วแหละนะครับ เอาโชคอำนวยวิ่งล่างหกนะครับ โชคอำนวยนะครับ ตัวเดียวคู่ชุดให้กลับด้วยหกหนึ่งหนึ่งหกประมาณนั้น หกเจ็ดเจ็ดหกประมาณนั้นนะครับ เอฟ ซี ต่อครับ แรงจริงรวยจริงนะครับศิษย์เอกครูส้ม ล่าง วัดความแม่นยำสามนั่นแหละครับถูกต้องแล้ว ล่างสามนะครับจับชุดสามสี่สามแปด เอฟ ซี ชอบตัวไหนก็จัดไป เอฟ ซี นะ สุดท้ายครับสำหรับใบตรวจผู้ชนะสิบทิศ อาจารย์ดาวเสาร์นะครับ บนให้หกนะครับหก จับชุดที่หกสี่หกเก้า ล่างให้เก้านะครับเก้าสองเก้าหกก็ประมาณนี้เลย เอฟ ซี นะครับ โอ้สวยงามมากแอดชอบใจเลยเอา เอฟ ซี แคป นะครับแคป แอดไม่ต้องขยายโทรศัพท์ไม่ต้องโยกย้ายไปไหนแล้ว แอดจัดไว้ให้เรียบร้อยแล้วแคปเลย เอฟ ซี นะครับพร้อมยัง เอฟ ซี สาม สอง หนึ่ง ประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี ประมาณนี้เลยนะครับ สุดท้ายนี่ครับ เอฟ ซี สุดท้ายละสุดท้ายละ ไม่ต้องมา ลำไรกันแล้วนะ เอฟ ซี อันนี้ครับชุดหน้าปกครับ เสร็จแล้วแอดก็จะไปละนะครับ อ่านี่ครับ ชุดหน้าปก สวยงามมากนะครับ <coughs> ก็ประมาณนี้ ท้ายนี้ครับ เอฟ ซี ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แอดด้วยนะครับ เอฟ ซี ใหม่เก่าที่เข้ามานะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไป สุดท้ายครับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชมขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับทำกิจการใดขอเจริญรุ่งเรืองซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งทุกท่านทุกคนนะครับขับรถขับขี่ขับขี่กลับบ้านไปทำงานปลอดภัยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีมีเงินใช้ สวัสดีครับผม